สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตของตองช่วงเช้านั่นเอง morning routine นะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปเรียนภาษาจีนที่แถวตึกชิโนโปรโตโปรตุกีสนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าตึกสวยแค่ไหน
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
หน้ามากระจุงกระจือ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปที่เรียนจีนนะคะ เพราะว่าตองซื้อน้ำไง ตองก็เลยต้องเดินไป ถ้าตองไม่ซื้อพ่อก็จะไปส่ง อันนี้มันไม่มีที่จอดรถ ตึกสวยมากเลยทุกคน น้ำยังไม่หมดเลยค่ะทุกคน ก็เราเรียนจีนเสร็จแล้วนะคะ คือยากมาก ยากที่สุดในโลกเลยภาษาจีนเนี่ย ยากกว่าภาษาอังกฤษเป็นร้อยร้อยเท่าเลย เดี๋ยวเรานะคะจะลงไปทานหมี่ที่บางเหนียว ตอนนี้เราอยู่หน้า อุ้ยศาลศาลเขาเรียกว่าศาลอ้ำเหรอคะ น่าจะใช่ กินหมี่ทุกวันเลยทุกคน ติดติดเลยอะหน้าศาลเจ้าค่ะ
อืม อร่อย
เดี๋ยวเราจะเดินไปเรียนพินกันนะคะ เราไม่ได้เดินสิ
Unchuka itaka unchakata amo unchuka itaka unchakata amo unchuka itaka unchakata amo unchuka itaka unchakata amo.
ไม่ว่าครับ โมงจริง เดินมัด มีไว้ฮั่น ไป ไป
ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็เป็นเวลาบ่ายสองสิบนาที ต้องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะคะ มีเรียนภาษาจีนทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลาเก้าโมงเช้าถึงสิบโมงครึ่ง แต่คุณครูแกก็อยากจะให้ความรู้เราแบบเต็มเปี่ยมนะคะ <laughs> แกก็เลยเลิก สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงนิดๆทุกวันเลย ทุกวันเสาร์อาทิตย์ โอเค นี่ก็เป็น morning routine ของตองเห็นไหม ขนาดตอนเช้ายังเต็มเปี่ยมอ่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ตองด้วยนะ บ๊ายบาย